ครั้งนี้ครับเชิญครับ
ผมในนามของชมรมรัฐวิสาหกิจจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ มาเจอฟุตบอลเราเนี่ย ถ้าเรามาร่วมฟุตบอลเนี่ยมันจะมีสีสันแล้วก็เลยคิดกันว่า เราจะรวมความรักความสามัคคีให้เป็นหนึ่งเดียวกับของชมรมรัฐวิสาหกิจเรายังไง ก็เลยมาใช้กีฬาฟุตบอลนะครับเป็น ศูนย์รวมพวกเราครับ คือความมุ่งมั่นของเราไม่ได้หวังแพ้ชนะหรืออะไรเราคือความรักความสามัคคีความกลมเกลียวกันในชมรมนะสามารถให้ชมรมรัฐวิสาหกิจเนี่ยที่มีหนึ่งเดียว ในประเทศนะครับ คือจังหวัดขอนแก่นที่เดียวนะครับ ที่อื่นยังไม่มีนะครับ ให้เดินไปได้นะครับผมครับ
แล้วความพร้อมทีมวันนี้เป็นไงครับ
ครับวันนี้ก็ เราใช้สีเสื้อใหม่ สีส้มสีของชมรมรัฐวิสาหกิจครับสดใสวันนี้เราก็น่าจะเต็มร้อยครับวันนี้ครับผมครับ
อย่างนี้แล้วพี่โจ้ตำรวจโทสรายุทธก้านคำนะครับรองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่ซึ่งได้ให้เกียรติมา เล่นกีฬาในวันนี้ด้วยนะครับ ขอทราบความรู้สึกและก็ความพร้อมในวันนี้ครับพี่โจ้ครับ
ครับก็วันนี้ทางบ้านไผ่นะครับ ก็เตรียม ทีมมา ค่อนข้างดีครับ นักเตะก็น่าจะมาครบนะครับ แล้วก็ แต่ว่ามีเวลาพักแค่วันเดียว เนื่องจากเพิ่งเตะไป แล้วคนแก่ครับก็ค่อนข้างกรอบนิดนึงนะครับ แต่ก็จะพยายาม เต็มที่นะครับ ในเกมให้สนุกสนานครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านมาที่สนามฟุตบอลโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นตำบลโคกศรีนะครับวันนี้ชมเกมการแข่งขันฟุตบอลในคู่แรก ระหว่างทีม VIP บ้านไผ่กับทีมรัฐวิสาหกิจครับ สำหรับผลงานของทีม VIP บ้านไผ่นะครับนัดแรกพวกเขาเก็บ3แต้มโดยเอาชนะยุติธรรมมานะครับสำหรับรัฐวิสาหกิจนัดแรกไปพ่ายให้กับหนองเรือตราการมา0-3ครับ นี่เป็นการลงสนามในนัดที่2ของทั้งสองทีมครับ ดูว่าทีมไหนจะสามารถเก็บ3แต้ม ครับ
เริ่มเกมครับ เปิดเกมมา ทีมบ้านไผ่ ยังอยู่ในแดนกลางครับ
กาดครับผู้เล่นตัวจริงครับท่านผู้ชมครับผู้เล่นตัวจริงครับ นี่ครับ แน่นอนจริงๆครับ VIP บ้านไผ่ของเราครับ นอกจากจะกุนเชียงอร่อยแล้วครับผู้เล่นยังมีฝีมือด้วยครับท่านผู้ชมครับ บอกหลายครั้งแล้วครับมาแข่งบอลอย่าทานน้ำมันมวยครับท่านผู้ชมครับ เสียงกอง น้ำ ชื่อว่าน้ำมันฟุตบอลไม่มีก็เลยทานน้ำมันมวยครับดูครับท่านผู้ชมครับและ นี่ครับนักเตะยอดเยี่ยม Man of the Match ครับท่านผู้ชม นี่ super sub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  ใครนะนักเตะยอดเยี่ยมไม่ใช่ยอดเยี่ยม
ไอคนที่พูดเหรอครับ ยอดเข้าครับ โอ้ยสตาร์เบอร์2บังครับพี่ครับ
นี่ครับ พี่น้องกองเชียร์บ้านไผ่เขาครับพี่น้องครับ เขามีอัฒจันทร์มีหลังคา มีที่นั่งอย่างดีครับมีห้องแอร์แต่ว่า เหล่าสตาฟโค้ชไม่สนครับนั่งหัวมันพื้นเนี่ยแล้วโลดอ่ะนั่งแบบพื้นๆเนี่ยครับพี่น้องครับพี่น้อง เบิ้งครับพี่น้องครับ